สวัสดีผมแว่นแดงนะครับ วันนี้จะมา ใช้บิวแปลกๆล่าค่าหัวกัน ไม่ใช่บิวหรอก stat แปลกๆ พอดีว่าเล่นสายผลสายดาบสายปืนเล่นอะไรมาหมดแล้วเบื่อ ก็เลยพี่เลนหน่อย stat ก็ตามนี้นะ ของแต่งผมใส่เป็นหมวกนักบิดนะ จะได้วิ่งเร็วๆ เซ็ตก็ตามนี้ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเรื่อยๆแหละ หาคนเปิดสักหน่อย คนนี้ดีกว่า โอ้ น่ากลัวยังไงนาย เรียบร้อย เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ทันได้หาคอมโบเลยเขาเลือดน้อยพอดีนะ โชคดีของเรา คนนี้อ่ะ เฮ้ยเปิด พี พี ว่ะ มา เอ้าฟึด อ่าวะ อุ้ยอุ้ยเซตเขายังแปลกอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใครเล่นโพวีสองแล้วนะ นี่ม้วนกลับมา ปาดเรียบร้อย มาเซิร์ฟนี้ดีกว่า ถ้าจะตึงนะ ผลนี้ก่อนเลย ผลนกแข็งเนี่ย ช่วงนี้เห็นคนเล่นผลนกแข็งบ่อยมากเลย เออ ปิงปิง เราไปเล่นที่โล่งๆดีกว่านะ ที่แค่ผมสู้ไม่ถนัดเลย โอ้ยโอ้ย วีสี่ท่านมาจากไหนนะท่าน ผลประตูด้วยโคตรน่ากลัว ดีนะผมกีตาร์ทัน โอ้ยโอ้ยปิงแล้ว อยู่ๆวาร์ปมาใส่เลยนะ เมื่อกี้ภาพตัดนิดหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องแก้แค้นนะ วึบวึบ ขอคืนแล้วกันนะนาย เอาวาร์ปไปไหนละ วึบวึบ อันนี้ประตูคนเก่านะ มาดิมาดิ โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก ออกประตูดีไหมวะ เขาเอาเราออกว่ะโอเค ดีเหมือนกันผมไม่ชอบในนี้ขนาดมันมืดไปหน่อย เมื่อกี้ skill Z ผมโดนไหมวะไอ้โดน เรียบร้อย ถือว่าแก้แค้นได้นะ มาเหมือนเขาจะอยากแก้ตัวอีกรอบหนึ่งอะ ผมเปิด วี สี่ ส่วนเขาดีไหมเหมือนตอนแรก ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้ skill X คิดตัวนี้ผมวืดเฉยเลย จบแล้ว combo ฉัน อ้าวโดนเฉย ไม่โดนละจบกัน เขาจะขึ้นสูงไปไหนเนี่ย มานี่มานี่ skill Z คิดนี้ผมโดนนะแต่มันมันจะ bug ล่องหนอุ้ย ไอ้นี่มันคมว่ะ เรียบร้อยไหมสวย ถือว่ากำไรหรือขาดทุนไปเมื่อกี้ลบสามหมื่นแปดได้คืนมาสามหมื่นกว่าๆกับอีกตัวหนึ่งก็ น่าจะกำไร อุ้ย เอาตัวไหนก่อนดีตัวนี้ก่อนละกันเดินมึนๆ รู้แล้วใครมึนกว่าผมเองแม่งวุดทุกดอกแล้วก็ยืนนิ่งๆอุ้ย เราหลอยเลยดีกว่าจังหวะนี้ เรียบร้อย จังหวะดี ได้สองเลยทีเดียว เอานะเซิร์ฟนี้ผมย้ายมาค่อนข้างตึงมียี่สิบเก้าล้านมารีนตัวหนึ่ง สามสิบ เอ็ม ตัวหนึ่ง ผมว่าผมควรเปลี่ยนดาบไม่งั้นไม่ไหว เอาดาบอะไรเด เอานี่เลยของ meta โกงสุดในเกมแล้วตอนนี้ รอนะรอเขาจบกัน มา เมื่อกี้มันจบกันสักทีนะแบบมันตีกันตั้งแต่มืดอะยันเช้าอะก็ไม่ได้จบอะ นานจัดไม่รู้ก็ตีอะไรกัน อันนี้น่าจะ ขอส่องชื่อหน่อยใช่ไหม ใช่นะยี่สิบเก้าล้านมารีนน่าจะถึกอยู่ เรียบร้อย คอมโบเดียวเลยทีเดียวอย่างแรงอะสายเนี่ย เอาแหละผมว่าพอแค่นี้ดีกว่ามันนานเกินไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ